มาครับมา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  มาครับมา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  เรามีนัดกันสองทุ่มครึ่งนะครับเรามีนัดกันสองทุ่มครึ่งนะครับ เรามีนัดกันสองทุ่มครึ่งเรามาทำอะไร เรามาทำอะไรใครอยากเป็นเศรษฐีอ่าฮ่าฮ่า ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ดอกไม้หนูก่อน
ครับผม
เนี่ยตื่นเต้นจังนี่ครั้งที่แล้วทอฝันก็เขียนเข้าด้วยแต่ไม่ได้อยู่ในโค้งสุดท้ายนะครั้งที่หนึ่งร้อยสิบสามวันที่สิบหกมีนาเขียนแปดเจ็ดเจ็ดแปดอยู่ในตัวรองแต่ตัวกันไม่เข้าแถวบนไม่เข้าคือตัวเด่นไม่เข้าเลยนะคะ นะคะ และโค้งสุดท้ายก็ไม่มีแปดเจ็ดเจ็ดแปดแต่อยู่ในโค้งแรกนะคะก็ถือว่าเขียนเข้า นะถือว่างวดที่แล้วไม่ใช่หลุดนะเขียนเข้านะคะแต่หลุดออกไปจากโค้งสุดท้ายนะคะอย่าดราม่านะคะทุกอย่างเป็นความจริงเป็นจริงนะคะช่วยบล็อกด้วยนะคะเออนะคะ มา เพชรกล้าถวายพวงมาลัยเลย
มาครับ เราทำเรื่องของเราดีกว่านะครับ
นี่ ตรงตรงแม่นๆนะ ตรงตรงแม่นๆนะอ่า ทางนี้ตรงๆเลยนะลูกนะ อ่ากดไลค์กดแชร์ให้เขาผ่านน้องเพชรกล้าด้วยนะคะหมุนได้เลยเนาะ นะคะ มาค่ะเพชรกล้ารู้หรือยังออกเลขอะไร ให้ทุกคนถูกหวยเลยยกเพจเลยนะคะ อ่า ทุกคนจะได้รวยจะได้โอนตังมาทำบุญกับหนูนะ จะได้อุดหนุนวัตถุมงคล นะของเพชรกล้าเพชรกล้าเด็กเต็มส้มรุ่นสองเทวดาน้อยด้วยนะลูกนะอ่างวดนี้ออกมาตรงๆแม่นๆแม่นๆให้พี่ได้รวยให้พี่เราฝันรวยไม่ใช่เพชรกล้ารวยรวยรวยที่ชีวิตชาวไทยนะลูกนะออกเลขอะไรหนูเห็นหรือยังลูกอ่าหนึ่งเมษาตัวอะไรมาลูกออกตรงๆแม่นๆสองตัวตรงๆไม่ต้องกลับเลยนะลูกนะสองตัวตรงๆไม่ต้องกลับเห็นหรือยังลูกออกมาเลยนะลูกแรกนะมาค่ะ มาแน่นอนค่ะทอฝันเห็นแล้วเลขนี้ต้องเด่นค่ะทอฝันเห็นแล้ว
นะครับเอาละครับลูกแรกออกมาแล้วนะครับลูกแรกออกมาแล้วนะครับสวัสดีทั้ง
ตื่นเต้น
หนึ่งพัน ท่านนะครับสวัสดีทั้ง หนึ่งพัน ท่านนะครับอ่าลูกแรกมาแล้วนะครับลูกแรกมาแล้ว
หวังว่าจะต้องตรงๆไม่ต้องไปดูเลขงวดเลยนะน้องเพชรก้านะ
ครับผม
เอาตรงๆเลย
เอาละครับลูกแรกนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ
ต้องกรีดค่ะเอาพี่เดชเปิดเลยค่ะ
นะครับ ลูกแรกนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาใครเข้ามาแล้วนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับตอนนี้นะครับเป็นวันเสาร์นะครับที่ยี่สิบสาม
บอกตรงนี้ถนัดกันเนาะ
วันเสาร์ที่ยี่สิบสามนะครับมีนาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีนะครับผมอันนี้เป็นเพจจริงนะครับถ้าเกิดว่าเห็นคลิปนี้นะครับนั่นแสดงว่าเป็นเพจปลอมนะครับถ้าเป็นช่วงเวลาอื่นนะครับ
นอกจากใน YouTube นะทอฝันจะไปลงย้อนหลังนะคะ
ครับผมนอกจากใน YouTube นะครับสวัสดี หนึ่งพันสองร้อย ท่านนะครับผมเอาละครับ
และได้โปรดอย่ากดลิงก์ใดๆที่อยู่ตรงคอมเมนต์นะตอนนี้นะคะเพราะเรากำลังไลฟ์สดอยู่
งวดวัน ครับ
นะคะถ้ามีลิงก์มีอะไรที่อยู่ตรงหน้า
ครับ
หน้าคอมเมนต์ตรงเนี้ยที่มันเด้งขึ้นมาตรงไลฟ์สดเนี่ยอย่ากดนะคะ
ครับระวังเว็บดูดเงินนะครับระวังอะไรอย่างทุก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 อย่างนะครับเราเตือนไปแล้วนะ
เอาละครั้งที่หนึ่งร้อยสิบสี่วันจันทร์ที่หนึ่งมีเมษายนนะคะหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครั้งที่หนึ่งร้อยสิบสี่ที่น้องเพชรกล้าให้นะคะปิงปองลูกแรกพี่ได้เปิดแล้วค่ะ
ครับลูกแรกคือเลข ว้าว มันคือเลข
เหมือนกันแล้วแต่หกหรือเก้าก็ได้เพราะว่าทอผันเอาสัญลักษณ์ออกแล้วที่จะเป็นหกเป็นเก้าอ่ะใครมองเป็นหกก็เป็นหกใครมองเป็นเก้าก็เป็นเก้า
อ่า อ่า ครับผม
นะคะแต่ทอผันชอบเลขหกมากกว่า
อ่างั้นก็มองเป็นหกครับผมอ่า
นะคะ ชอบชอบชอบเลขหกมากกว่า
อ่ามันเป็นเลขหกนะครับอ่าลูกแรกเป็นเลขหกนะครับ
หกหรือเก้า
หกหรือเก้านะเพราะว่า
หรือหนึ่งไทย
หกหรือเก้านั่นแหละครับผม
ไม่ทอผันเอาสัญลักษณ์ที่จะทำให้ต่างกันออกไปแล้ว
อ่าทราบทราบ ทราบทราบ
นะคะ นะคะ
ครับผม
อ่ะ หกหรือเก้าหรือหนึ่งไทยโน้ตไว้ค่ะทุกคนหกหรือเก้าหรือหนึ่งไทยหวังว่าคงจะไม่ต้องดูเลขงวดหวังว่าตัวที่สองจะเป็นเลขที่จับคู่ที่ถูกต้องพอดีเป๊ะสองตัวตรงๆไม่ต้องกลับเลยนั้นเพชรก้านะ อ่ะไม่มีอะไรพูดใช่ไหมต่อเลยเนาะอ่ะต่อค่ะต่อค่ะ
ครับไม่มีไม่มีต่อเลยครับ ลูกที่สองต่อเลยครับ
หนูนะมาค่ะ อ่ะลูกที่สองค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้น้องเพชรก้าด้วยนะทุกคนค่ะ เพชรก้าให้โชคประทานพรให้พี่ทอฝันรวยรวยพี่แดงรวยรวยให้น้องเพชรถูกหวยรวยยกเพจอ่า นะคะวันจันทร์ที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมาเลขอะไรคะลูกลูกแรกออกมาแล้วหกหรือเก้าจับคู่กับอะไรดีลูกมาค่ะพร้อมหรือยังเห็นหรือยังออกมาตรงๆเลยนะมาแล้วค่ะ อ่ะพอฝันปิดไว้ก่อน กลัวใจจริงๆ
อ่า
เห็นแล้วล่ะ
อืม
เออเราจะมาลองกรีดนะคะเดี๋ยวเอาเลขนี้ขึ้นมาไว้ข้างหน้าก่อน
อ่า อ่า
นะคะนี่ อ่ะลูกแรกเป็นหกหรือเป็นเก้าใช่ไหม
ครับ
เอาเอาหกก็ได้อะ
อ่า
มา กลัวที่สุดเลย
อ่า เอาละครับ เราจะเปิดลูกที่สองนะครับแต่หลังจากเปิดลูกที่สองแล้วอย่าเพิ่งออกนะครับเพราะเดี๋ยวทอฝันจะตีความให้เรานะครับทอฝันจะตีความให้เราครับว่าหมายถึง อะไรนะครับเหมือนที่คราวที่แล้วตีความว่ามันเป็นแปดเจ็ดเจ็ดแปดนะครับผมสวัสดีทั้ง สองพัน ท่านนะครับและลูกที่สองนะครับก็คือ เลข เลข สวัสดี สองพันสามร้อย ท่านนะครับเลข อ้าว อีหลีด้วยเนี่ย <laughs> อีหลีด้วยเนี่ย อีหลีด้วยเนี่ย
เดี๋ยวลองวิเคราะห์ค่ะ
อีหลีด้วยเนี่ย นะครับผมบอกแล้วผมชอบหกแล้วคู่กับแปดแล้วก็คู่กับเก้านะครับก็คู่กับสองแต่สองมันออกไปแล้วเนาะอ่าสองมันออกไปแล้วอาจจะเป็นสองเก้าเก้าสองก็ได้อ่าอันนี้อันนี้ไม่รู้นะครับอันนี้ไม่รู้นะครับ สองพันห้าร้อย ท่านสวัสดีครับนี่คือแนวทางนะครับในการซื้อลอตเตอรี่นะครับงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ นะครับหมายถึงอะไรชอบไหมนะครับชอบไหมนะครับหรือใครชอบหกอะไรนะครับหรือชอบเก้าอะไรนะครับ
อ่ะ ให้ดูงวดที่หกกันค่ะ
อ่ะมาครับ
อ่ะเดี๋ยวเปิดตามแนวฝันบอก เดี๋ยวจะบอกไล่ไปอ่ะดูงวดที่หก ดูงวดที่หกบนล่างไม่ต้องดูปิงปอง อ่ะแล้วก็ถ่างถ่างไปที่บนล่างค่ะ
อ่ะ
สีดำอ่ะข้างบนออกเจ็ดหกเจ็ดเก้านะคะเวลาน้องให้หกให้กระโดดเป็นเก้าด้วยสี่เจ็ดหกก็เป็นสี่เจ็ดเก้านะคะข้างล่างออกเป็นแปดหกแปดเก้านะคะ
อ่ะ ใช่ใช่ ครับ ครับผม
ซึ่งอะไรรู้ไหมพอฝันฝันว่าอ่ามาทางนี้ค่ะ พอฝันฝันว่าหวยออกแปดเก้า หรือไม่ก็แปดหกพอฝันฝันว่าหวยออกแปดเก้าหรือไม่ก็แปดหกและ
อืมอืมฝัน อืม อืม
ปิงปองหมุนได้หกหกเก้าเก้าใช่ไหมคะหกหกเก้าเก้าเราไปดูงวดที่หกก่อนซึ่งงวดที่หกออกแปดหกแปดเก้าล่าง
อืม ครับ
ตรงตามความฝันเลย
อืม
อย่าลืมนะคะพอฝันเคยฝันแล้วว่า หวยออกอะไรมันจะออกงั้นด้วยเนาะขนาดครั้งที่แล้ว
ครับ
มันออกสองหกอ่ะก่อนหน้านั้นน่ะพอฝันฝันว่าหวยออกสองหกแล้วงวดที่ฝันมันไม่ออก
อืม อืม
มันมาออกอีกงวดหนึ่งคืองวดที่ที่ที่สิบหก
ผ่านไปแล้ว
ที่ผ่านมาสิบหกมีนามันออกสองหกตรงๆเลยเลขความฝันพอฝันก็ฝันว่ามันเป็นแปดหกหรือแปดเก้านะคะเป็นแปดหกหรือแปดเก้ามันก็มาค่ะอยู่ในงวดที่หกค่ะเพราะปิงปองหมุนได้เลขหก นะคะหกหกหรือเก้าเก้าบางทีอาจจะน้องอาจจะเน้นให้ไปดูงวดที่หกหรืองวดที่เก้าอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะอ่ะพี่เดดูอีกทีค่ะงวดที่หกค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นชอบมากแปดหกแปดเก้าตรงกับเลขความฝัน
ครับ
ตอนนั้นเราฝันฝันว่าเก้าห้าบนหวยก็ออกเก้าห้าบนจริงๆ
ใช่ใช่ถูก
อันนี้ก็มีแปดหกแปดเก้าเพราะฉะนั้นทุกคนไปซื้อแปดหกแปดเก้าเก็บไว้เยอะๆ
ใช่ครับ
พอฝันจะเขียนระดับหนึ่งเลยบอกเลยชอบมากก็ตรงกับเลขความฝันต่อมาพี่เดชเปิดดูงวดที่เก้าค่ะ
ครับ ครับ ครับงวดที่เก้านะครับ อ่ะงวดที่เก้า งวดที่เก้าออกอันนี้ครับ บนหนึ่งเก้าเจ็ดนะครับล่างห้าเก้า นะครับล่างห้าเก้านะ
อ่า
อ่า
ก็มีหกมีเก้าหมดเลย
อ่าใช่ถูกต้องครับ
นะคะ ต่อมาดูงวดที่อ่าหกสิบหกค่ะ หกสิบหกพอเราหมุนได้เบิ้ลเนาะดูงวดที่หกสิบหกค่ะ แล้วก็ดูงวดเก้าเก้าแล้วก็ดูงวดหกเก้าแล้วก็เก้าหก
คือหลายแท้
อ่ะเราก็หมุนได้อย่างเงี้ย
อ่ะ
อ่ะก็คือถ่างไปที่บนก็คือออกหนึ่งแปดข้างล่างออกหนึ่งศูนย์ค่ะ
ครับผม
หนึ่งศูนย์อาจจะออกได้นะเพราะมันไม่ออกมานานแล้วนะคะแล้วหนึ่งแปดก็ออกได้ง่ายนะคะ
ครับผม ครับผม
แต่คงไม่ออกเพราะมันออกเจ็ดแปดแปดเจ็ดไปแล้วนะคะแต่ไม่แน่เหมือนกันนะ
ครับผม
ต่อมาดูงวดที่อาจจะให้ทุกคนแคปก่อนทุกคนแคปทันหรือยังงวดที่หกสิบหกอ่ะ งวดที่หกสิบหกต่อมาดูงวดที่เก้าเก้าค่ะ
แล้วไม่ดูหกเก้าก่อนเหรอ
อ่ะหกเก้าก่อนหกเก้าก่อน
เออง่ายกว่า
หกหกแล้วก็หกเก้า ข้างบน
นี่แหละผมชอบงวดนี้แหละ
ข้างบนอะไรปิงปองอะไรปิงปองเป็นหนึ่งสองข้างบนก็ออกหนึ่งสองนะคะแล้วก็ข้างล่างก็เป็นศูนย์หกศูนย์เก้านะคะ
หนึ่งสองอ่า เป๊ะเลย ครับ
ข้างล่างเป็นศูนย์หกศูนย์เก้าต่อมาดูงวดที่เก้าหกให้ทุกคนแคปก่อนแคปทันหรือยัง
อ่าแคปไว้นะครับแคปไว้นะครับ
งวดที่หกสิบเก้านะคะทุกคน ต่อมา
แคปไว้นะครับ
เราไปอย่างรวดเร็วนะคะ
อ่าอ่า
ใครไม่ทันไปกอฟัง ต่อมางวดที่เก้าสิบหกค่ะ
เก้าสิบหกนะครับ งวดที่เก้าสิบหกนะครับ งวดที่เก้าสิบหก ครับนี่ครับวันที่เก้าสิบหก
อ่าปิงปองเป็นหนึ่งห้านะคะแล้วบนล่างอะไรห่างค่ะ
อ่า
บนล่างเป็นศูนย์ห้ากับศูนย์ห้ากับหนึ่งหกป่ะ
หนึ่งหก ใช่ครับหกศูนย์ห้ากับหนึ่งหกครับ
อ่า โอเคเดี๋ยวรอทอฝันเขียนวิเคราะห์นะคะกลับไปที่ปิงปองอีกรอบนึงค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็กลับไปที่ปิงปอง แล้วก็เปิดหน้าที่มันมีเลขแปดเก้างวดที่หกค้างไว้ทอฝันมั่นใจว่าต้องเป็นเลขงวดที่หกแน่นอน
อ่าแคปไว้นะครับแคปไว้นะครับ แคปไว้นะครับ แคปไว้นะครับ
แคปไว้นะ
แคปไว้นะครับ
แคปไว้นะทุกคนค่ะเดี๋ยวรอทอฝันเขียนนะอย่าเพิ่งออกนะพี่แดนเชียร์ด้วยว่าอย่าเพิ่งออก
ครับอย่าเพิ่งออกนะครับอย่าเพิ่งออกนะครับเพราะว่าไฮไลท์อยู่ตอนท้ายนะครับอยู่ตอนช่วงท้ายที่ทอฝันจะตีความนะครับว่าเอ๊ะหกเก้าของน้องเนี่ยหมายความว่าอะไรนะครับหมายความว่าอะไรแต่โดยโดยส่วนตัวเนี่ยทอฝันบอกว่าชอบงวดที่หกนะครับหมายถึงว่าน้องให้ไปดูงวดที่หกนะครับซึ่งงวดที่หกเนี่ย นะครับ บนออกสี่เจ็ดหกข้างล่างออกแปดเก้าซึ่งพอทอฝันมั่นใจแปดเก้า แปดหกมากๆเลยนะครับ
เพราะว่า
ทอฝัน
เลขฝัน
ชอบแปดเก้า แปดหกมากๆเลยเพราะว่าตรงกับเลขฝันนะครับตรงกับเลขฝันนะครับอ่าตรงกับเลขฝันนะครับอ่าตรงกับเลขฝันนะครับเพราะตรงกับเลขฝันนั่นเองนะครับเพราะตรงกับเลขฝันนั่นเองนะครับ อ่า นะถ้าดูปิงปองงวดที่หกเนี่ยถ้าน้องหมายถึงงวดที่หกนะครับก็จะหมายความว่างวดที่หกนั้นเนี่ยออกเจ็ดหกบนออกแปดเก้าล่างนะครับนะครับอ่าแต่ทอฝันมั่นใจเป็นงวดที่หกมากนะครับแต่ผมจะลองให้ดูว่าไอ้งวดหกสิบเก้าเนี่ยมันออกอะไรนะครับไอ้งวดอันนี้คืองวดหก หกสิบเก้าเนาะอันนี้คืองวดหก หกสิบเก้าถ้าตามปิงปองนะครับหมุนได้หนึ่ง สองก็ออกหนึ่ง สองบนเลยเห็นไหมครับและข้างล่างเป็นศูนย์ หกนะครับข้างล่างเป็นศูนย์ หกนะครับอันนี้ของงวดหกสิบเก้านะครับของงวดหกสิบเก้านะครับอ่าที่ตามตัวปิงปองนะครับอ่า หรือไอ้งวดเก้าสิบหกนะครับไอ้งวดเก้าสิบหกอ่างวดเก้าสิบหกอันนี้ครับงวดเก้าสิบหกนะ ก็จะเป็น หนึ่งห้านะครับข้างบนข้างบนออกหกศูนย์ห้าข้างล่างออกหนึ่งหกนะครับข้างบนออกหกศูนย์ห้าข้างล่างออกหนึ่งหกนะครับ อ่าเดี๋ยวกลับไปงวดที่หกเหมือนเดิมนะครับที่ทอฝันมั่นใจว่าเป็นงวดที่หกนะครับตามนี้นะครับ
อ่ะโชว์เลขฝันกันเลย
อ่า
เอาเลขฝันไปดูกันเลย
อ่ะอันนี้คือเลขฝันนะครับแคปไว้นะครับ
มันตรงกับงวดที่หกพอดี
แคปไว้นะครับ แคปไว้นะครับอ่าแคปไว้นะ แคปไว้นะครับ แคปไว้นะครับ
อ่ะ ทุกคนค่ะ
ครับผม
ใครออกไปก่อน
ไม่เป็นไรไปก่อนก็ได้
ไม่เป็นไร
ครับ
ทอฝันมีสะพายทุกคนค่ะมีมีเสียงมาบอกว่าด้วยความที่ว่าเลขหกกับเลขเก้าเนี่ยมันคือเลขเดียวกันอยู่แล้ว
ครับ ครับ
นะคะทอฝันก็เลยยุบเหลือตัวเดียวค่ะและหมุนมาอีกรอบค่ะเป็นลูกที่สามค่ะ
ครับ
เป็นงวดเดียวแล้วจะทำงวดเดียวจะทำงวดนี้งวดเดียวลองดูนะคะลองดูแต่ลูกที่สามเนี้ย เผื่อใครไปเล่นสามตัวแต่ทอฝันจะไม่ได้เขียนลงไปใน
อ่า
ในในเลขที่ทอฝันสรุปไปแล้วแต่ใครเผื่อได้เลขสามตัว
อ่า ไปซื้อลอตเตอรี่
จะไปจะทำแค่งวดนี้งวดเดียวใครเห็นด้วยในการหมุนลูกที่สามทำไมทอฝันถึงหมุนสามลูกในงวดนี้คะเพราะว่าเลขหกเลขเก้ามันเป็นเลขเดียวกันอยู่แล้วเลยยุบเหลือตัวเดียวค่ะและอาจจะต้องเหลือหนึ่งตัวใครเห็นด้วยพิมพ์เลขสามค่ะ
คุณมิวกี้บอกเซอร์ไพรส์ค่ะอ่าเห็นไหม
ใครเห็นด้วยพิมพ์เลขสามค่ะจะทำงวดนี้งวดเดียว
ครับใครเห็นด้วยพิมพ์เลขสาม
เพราะว่า มันเราได้เลขเหมือนกันน่ะ
อืม
ถ้าน้องสมมุติว่าน้องอยากให้หกหกสี่อย่างเงี้ยหกหกแปดอย่างเงี้ยถ้ามันได้สาม
ครับ อ่า
ได้ได้ได้สามตัวแตกทำยังไงอะ
อ่า
ใช่ไหมคะเพราะถือว่าเลขหกเลขหกเลขเก้าเลขเก้าเลขหกเลขเก้ามันคือเลขเดียวกันเพราะฉะนั้นเรายังขาดอีกเลขหนึ่งค่ะแล้วหมุนออกมาสองคันแต่ได้เลขเดียวกันเท่ากับว่าน้องให้เลขเดียว
อ่า ครับ
เรายังขาดอีกตัวหนึ่งใครเห็นด้วยพิมพ์สามมารัวๆใครเห็นด้วยพิมพ์สามมารัวๆไม่งั้น
โอ้สามเพียบเลยครับตอนนี้ <laughs> สามมาเพียบเลยครับตอนนี้
บางทีเราน้องอาจจะเมตตาสามตัวแตกรับปีใหม่ไทย
อ่า
สามตัวแตกรับปีใหม่ไทย
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้
ใครเห็นด้วยพิมพ์สามค่ะ
อ่าสามมาเพียบเลยครับ
เราจะไม่เอาเราจะเอาเลขหกใส่มันเหมือนเดิมถ้าหมุนออกมาเป็นเลขหกอีกก็จบนะ
ก็ใช่ก็เป็นอยู่ในเนี้ยหกหกเก้าเก้าเก้าหก
อ่ะ ถ้าเราเอาหกตัวหนึ่งเราได้หกสองตัวใช่ไหมคะพอผันจะหมุนสามเลขเราเอาหกอีกตัวหนึ่งไปใส่เหมือนเดิมดีไหม คือเราเอาหกตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยไปใส่เหมือนเดิมถ้าเราหมุนออกมาเป็นเลขหกแสดงว่าอีกครั้งหนึ่งในลูกที่สามก็เป็นตองหก แสดงว่าน้องก็คงให้เน้นเลขหกแล้วแหละวันนี้อ่ะลองเอามาใส่ตรงนี้นะคะ
พี่รัชนีวันบอกว่าเลิศค่ะเออ
ทำงวดนี้งวดเดียวนะ
งวดเดียวนะครับงวดเดียวนะวันงวดหน้าอย่าเรียกร้องนะ
ใช่
งวดนี้งวดงวดเดียวนะเพราะว่ามันเป็นเลขเดียวกันมันเหตุผล
ไม่ไม่แต่ถ้าเกิดมันสามตัวแตกเราก็อาจจะทำไวๆ <laughs> อ่ะก็เกิดได้สามตัวแตก
แต่ที่เธอเขียนอย่าไปเปลี่ยนอย่าไปเปลี่ยนนะอ่าโอเคเสียเวลาเวลาไอ้นี่อ่า
ไม่ไม่ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนเดี๋ยวมันจะเยอะเดี๋ยวมันจะเยอะ เดี๋ยวมันจะเยอะสะพายพิมพ์เลขสามมาให้กำลังใจหน่อย
อ่า อ่า
รวยงวดที่หนึ่งหนึ่งสี่ก็ได้รวยหนึ่งหนึ่งสี่กันมาเลยค่ะ
อ่า มา
มาค่ะ ใครออกไปก่อนตอนแรกมันเกือบสองพันคนออกไปก่อนสมน้ำหน้าไม่เห็นลูกที่สาม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดูใหม่
เดี๋ยวเราเอาลูกที่หกหรือลูกที่เก้าลูกที่สองไปใส่
อ่า
ถ้าหมุนลูกที่สามมาเป็นหกอีกคนลุกไหม
อ่า
คนลุกมาก มาเพชรก้า พี่
ขอ
ขอดูนะขอลองดูบางทีหนูอาจจะให้ครบแล้วหกหกหรือเก้าเก้าหรือไปดูงวดที่หกหรือไปดูงวดที่เก้าอันนี้พี่ไม่รู้ถ้าเกิดหนูยืนยันให้ไปดูงวดที่หกหรืองวดที่เก้าก็ขอให้ลูกที่สามที่จะหมุนในครั้งที่สามครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่หมุนสามลูกนะลูกนะ ถ้าหนูยืนยันว่าเป็นเลขไปดูงวดที่หกหรืองวดที่เก้าจริงๆขอให้หมุนลูกที่สามมันเป็นหกหรือเก้าเหมือนเดิมเลย ถ้าหนูคิดว่า เลขหกเลขเก้าจะไปจับคู่กับตัวอื่นแล้วมันจะทำให้ลูกเพจมีโชคมีลาภได้ถูกหวยกันทั้งประเทศหนูก็ให้ออกมาเป็นอีกตัวหนึ่งเลยลูกที่หกหรือเก้าจะไปคู่กันแล้วจะนำโชคให้กับทุกคนได้นะขอให้หนูประทานพรให้ทุกคนด้วยนะลูกนะ มาค่ะ อ่า
มา มาครับเซอร์ไพรส์ครับมา
มาค่ะขอให้ถูกหวยรับปีใหม่เดือนแห่งสงกรานต์นะคะ
ได้แล้วครับ
สงกรานต์จะมียี่สิบเอ็ดวันด้วยนะเอ็มหรือเลข หรือเลขสองหนึ่งหนึ่งสองจะมาวะยี่สิบเอ็ดวันสงกรานต์เนี่ย
ไม่มีหรอกปกติแหละ
มารวยรวยนะคะ มาค่ะหมุนเลขที่สามค่ะ
มา
อ่า รวยรวยค่ะเลขหกหรือเลขเก้าจะไปคู่กับเลขอะไรลูกถ้าหนูมั่นใจว่าไปดูงวดที่หกงวดที่เก้าขอให้หมุนออกมาเป็นเลขเลขหกหรือเลขเก้าเหมือนเดิมเลยนะลูกนะ ขอให้ปาฏิหาริย์สามตัวแตกมาตรงๆเลยนะลูกนะมาค่ะ อ่าขอให้ทุกคนถูกหวยรวยยกแผ่นด้วยบารมีของน้องเพชรกล้าเด็กชายนำโชคนะคะมาค่ะ อีเขาขอขวัญไม่หมุนละเพชรกล้าพี่ขอโทษ
ลูกเพจทุกที่รักทุกท่านครับ
เพชรกล้า
ลูกเพจที่รักทุกท่านครับ
เพชรกล้าพี่ขอโทษ เพชรกล้า พี่ขอโทษพี่ไม่น่าท้าทายหนูเลยอ่ะ
ลูกเพจที่ที่ที่รักทุกท่านครับนี่คือ เราไลฟ์สดนะครับ สดก็คือสดนะครับสดก็คือสดนะครับก็
พี่นี่เห็นแล้วใช่ไหม
เห็นแล้วครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง
โอ้
นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะครับแล้วก็
ย โอ้ยจะร้องไห้
เอ่อ คือ ทดลองได้แต่อย่าท้าทายมากเออผมพูดแบบนี้ดีกว่า
ไม่เอาพอพันบอกแล้วทำงวดเดียวไงของงวดเดียวไงจะไม่ทำอีกแล้ว
ทดลองได้ อ่า ทดลองได้นะครับแต่อย่าท้าทายมากนะครับเพราะฉะนั้น
ไปจับเลยค่ะเลขอะไร
พูดแล้วขนลุกครับผมมาดูนะครับ
คน
มาดูเลยครับ
โอ้ย
มาดูนะครับ
กรีดเลยอ่ะเอาเอาลูกเอานี้
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องให้คนดูให้คนดูเองว่าอันนี้คือสดๆเลยที่เพิ่งออกมา
อ่ะ อ่ะอ่ะ ใช่ใช่ สุดๆโอ้ยคนลุกเห็นแล้วใช่ไหมทุกคน
ไม่ต้องไม่ต้องไปเปลี่ยน ลูกข้างบนนี้คือลูกที่เพิ่งหมุนออกมานะครับลูกที่ข้างบนนี้คือลูกที่เพิ่งหมุนออกมา
โอ้ โอ้ไม่เอาแล้ว
นะครับลูกข้างบนนี้คือลูกที่เพิ่งหมุนออกมา ผมย้ำอีกรอบนึงนะอาจจะรำคาญเสียงผมนิดนึงนะครับแต่ผมย้ำอีกรอบนึงนะครับว่า ลูกข้างบนนี้คือลูกที่เพิ่งหมุนออกมาซึ่งทอฝันบอกว่าถ้าน้องเพชรกล้ายืนยันแบบเดิมก็ให้ออกมาเป็นลูกเดิม
ขนลุกมากเลยอ่ะ
ถูกไหมเพราะมันต้องเป็นลูกเดิมสิเพราะว่าไอ้ลูกหกหรือลูกเก้ามันอยู่ข้างล่างแล้วใช่ไม่ใช่เพราะฉะนั้น ลูกข้างบนนี้ก็คือลูกคือเลข
โอ้ย
นี่ครับเลขเดิมครับ
จะเป็นลม
เลขเดิมครับ
โอ้ยจะเป็นลมมาไม่หมดแล้วนะ
เลขเดิมครับ เลขเดิมครับนะครับเลขเดิมเลยครับ
โอ้ยจะเป็นลมคอมเมนต์ว่าไงบ้างตอนนี้
เลขเดิม เลขเดิมเลยครับ
อ๋อจะเป็นลม
นะครับ เลขเดิมเลยครับ
แล้วก็คู่กับเลขเนี้ยค่ะเหมือนเดิมเลยทุกคนค่ะ
นะ แสดงว่าข้างล่างเป็นเลขเป็นเลขอะไรที่ทอฝันชอบเป็นเลขเป็นเลขเป็นเลขเก้าใช่ไหม
เป็นเป็นหกเป็นหกหรือเป็นเก้าก็ได้แต่ตอนแรกเธอฟันบอกว่าจะเป็นหกตอนแรกเขาบอกชอบหก
อ่าที่ทอฝันบอกว่าเก้า อ่า อ่า
โอ
อ่าเพราะฉะนั้นข้างล่างเป็นเลขหกข้างบนจะเป็นเลขเก้านะครับ
้ ใช่ไหม
อ่า
โอ้ยโตไม่ไม่ท้าทายแล้ว
นะครับนะครับทุกคนสวัสดี สองพัน ท่านนะครับสวัสดี สองพัน
โอ้
ท่านนะครับก็ตามนี้นะครับตามตามนี้ถ้าใครจะซื้อเก้า
ยไม่เอา ขนลุก
เก้าหกก็ได้นะครับไปซื้อไปซื้อลอตลอตเตอรี่นะครับเผื่อถูกเลขท้ายสามตัวนะครับหรือถูกเลขท้ายสามตัวแล้วไปหาสามตัวหน้าเป็นรางวัลที่หนึ่งไปเลยก็ได้
เก้าเก้า ไม่เพราะมันจะเป็นเบิ้ลหามเนี่ยมาหกเก้าหกเก้าหกเก้าอย่างเงี้ย
ถ้าเราชอบเก้าหกหกก็ซื้อเก้าหกหกถ้าเราซื้อเก้าหกเก้าก็ซื้อเก้าหกเก้าถ้าเราจะซื้อเก้าเก้าหกก็ซื้อเก้าเก้าหกถ้าเราซื้อหกหกเก้าก็ซื้อหกหกเก้านะครับกลับไปกลับมาอยู่ในนี้นะครับถ้าน้องหมายความว่าแบบนี้นะครับ โอเคเพราะนั้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับนะครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับก็
อันนี้เห็นเป็นที่ประจักษ์เลยอ่ะ
ก็ตามนี้นะครับเพราะฉะนั้น อ่ะแคปไว้นะครับ
เดี๋ยวรอรอทอฝันตีความเหมือนเดิมนะใครขนลุกพิมพ์ขนลุกค่ะใครขนลุกเก็บพิมพ์ขนลุกค่ะขนลุกมาก โอ้ยเราจะคิดว่าน้องจะให้เป็นแบบสามตัวอะไรอย่างเงี้ยจะแบบออกมาเป็นตัวเดิมซะว่าน้องให้ดูงวดที่หกหรืองวดที่เก้าหรือไม่ก็หกเก้าตรงๆเลยเนาะหกเก้าหรือหกหกเก้าเก้าตรงๆเลย
พี่รัชนีวันบอกว่าไม่เออขนลุกมากเลยค่ะไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนเลยนะค้รับ
โอ แม่เจ้า
นะครับเอาละ
แต่ว่างวดนี้จัดเต็มมาเต็มแน่นอน อ่ะแล้วที่ฉันเขียนไว้หายไปไหนแล้ว
จักแล้ว นี่ไงอยู่นี่เอาไปเสียบใส่ซะ
เอามา อ่านั่นแหละก็จะก็จะโชว์อันนี้แหละ
นั่นแหละ
อันนี้แหละโชว์อันนี้ไม่ต้องเขียนใหม่ละ
จบแล้วอ่ามาครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวทำฝันตีความเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครอยากเห็นบ้างนะครับใครอยากเห็นของหัวใจหน่อยครับใครอยากเห็นของหัวใจหน่อยครับ เป็นที่ประจักษ์นะครับว่าน้องหมายความว่าอะไรครับอันนี้เป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางในการซื้อลอตเตอรี่นะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับถ้าเห็นคลิปของเราไปอยู่ในเพจไหนไปอยู่ในที่ใน TikTok หรืออะไรก็แล้วแต่แล้วชวนเข้ากลุ่มแล้วเข้าลิงก์เข้าอะไรก็แล้วแต่แล้วให้เราเสียเงินเสียทองผมและทอฝันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่ถ้าอยากเข้ากลุ่มพี่เดย์พี่เดย์คนเดียวนะครับไม่เกี่ยวกับทอฝันเลย กลุ่มของพี่เดย์ก็คือจะมีตัวตัว at แบบแบบนี้ตัว at แล้วก็พี่เดย์ก็คือ P E D A Y at P E D A Y แค่นี้เองนะครับเอามา
ค่ะ มามาที่เลขฝันอีกทีหนึ่งอ่ะพี่เดชถือเลขฝัน
อ่ะเลขฝัน
พอฝันฝันนะ
นี่ทอฝันฝันนะครับ
นี่ นะหกแปดหกเก้าเราความที่หมุนได้ตองหกตองเก้าเลยหกหกหกเก้าเก้าเก้าหกเก้าหกหกเก้าเก้าอะไรไปกลับเอาเองหรือน้องให้ไปดูว่าที่หกซึ่งออกแปดหกแปดเก้าล่าง
นะ แล้วแต่เรา
นะคะแล้วข้างบนนะว่าเจ็ดหกเจ็ดเก้ามั้ง
สี่เจ็ดสี่เจ็ดหก
ประมาณนี้ อ่าเจ็ดหกเจ็ดเก้าแล้วข้างล่างเป็นแปดหกแปดเก้าตามเลขฝันคือแปดหกแปดเก้าเป๊ะเลยค่ะ
ครับ
ไม่แน่นะน้องอาจจะหมายถึงหกหกเก้าเก้าหรือหกเก้าตรงๆหรือไม่ก็หมายถึงแปดหกแปดเก้าเลขฝันค่ะ
ครับ อืม
จริงๆฝันตั้งแต่เมื่อไรรู้ไหมหวยออกวันไหนอะ
อืม
สิบหกมีนาใช่ไหม
อ่า
พอฝันฝันสิบเจ็ดมีอ่าสิบเจ็ดมีนาเลยค่ะวันก็วันต่อมาเลยว่าเป็นแปดหกแปดเก้า
มีนา ครับ
นะคะแต่ถ้าเกิดแปดหกแปดเก้าไม่ออกตามต่อพอฝันบางทีมันกระโดดงวด
ครับ
<laughs> มาดูค่ะพี่เดชเปิด
มาครับ คลิปจะได้ไม่นาน
เปิดตรงน้องเลย
มา
เปิดน้องเลยค่ะ
มาครับใครอยากเห็นแล้วขอหัวใจหน่อยครับ ขอหัวใจหน่อยครับดูซิ
งวดนี้ต้องมาค่ะเพราะว่าน้องเน้นเลขเดิมหกสามตัวเก้าสามตัว ขนลุกกันไปเลยทีเดียวเชียวเห็นด้วยไหม
มา
เห็นด้วยไหม
อ่าเห็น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 
เลขกันก็จริงๆไม่ต้องกันมากก็ได้เนาะ
มาครับมา
อ่ะมาค่ะจับไปเลยค่ะรวยยกเพจค่ะ นี่
อ่า
แผ่นไปเลยใครไม่เคยเห็นปาฏิหาริย์น้องเพชรกล้าก็ได้เห็นซะ นะคะนี่คือปิงปองค่ะ ปิงปองเราหมุนได้ เราหมุนสามครั้งเราหมุนได้เลขหกหรือเลขเก้าทั้งสามครั้งเลยเออเห็นหน้าน้องก็ประมาณนี้เอาเดี๋ยวมันเททางงานพี่เดถือถือกระดาษขึ้นมาค่ะมันตกกล้องมันตกกล้องถือขึ้นมา
อะไรไหน
ให้มันสูงขึ้นเออโอเค อ่ะแคปค่ะเราหมุนสามครั้งเป็นงวดแรกที่เราหมุนสามครั้งและเราหมุนได้ตัวเดิมทั้งหมดเลยเลขหกหรือเลขเก้า เสียดายมันไม่มีอีกตัวหนึ่งให้เราถือนะ นะหมุนสามครั้งก็เป็นหกหก และเก้าเก้าไปตีความเองว่าเป็นหกเก้าไหมเพราะว่าสัญลักษณ์เลขเลขหกหรือเลขเก้าทอฟันเอาออกแล้วเพราะฉะนั้นมันไม่เห็นความแตกต่างใดๆ หรือเราปิดหาง เราปิดหางเลขหกเลขเก้าสักตัวหนึ่งได้ไหมเป็นอย่างนี้ได้ไหม เป็นศูนย์หกศูนย์เก้าได้ไหมทุกคน เป็นได้ไหมคะอ่าก็แล้วแต่ไปซื้อศูนย์หกศูนย์เก้าก็ได้หรือถ้าน้องเน้นเลขหกเลขเก้าก็เบิ้ลเลยค่ะหกหกเก้าเก้าหรือไม่ก็เลขความฝันค่ะ ไปดูงวดที่หกไปดูงวดที่หกออกอะไร นะคะอ่าก็ตามนั้น
ครับผม
นะคะ
เอาละครับขอให้ทุกคนโชคดี
งวดที่หกออกแปดหกแปดเก้าล่างนะคะ
ครับผม
แล้วก็เจ็ดหกเจ็ดเก้าบนแล้วก็งวดที่เก้าเนี่ยออกเจ็ดเก้าบนแล้วก็ห้าเก้าล่าง
ครับ
สังเกตดูงวดที่หกกับงวดที่เก้ามีเหมือนกันคือตัวนี้ค่ะคือเจ็ดหกเจ็ดเก้า
ครับ
ที่เหมือนกันงวดที่หกก็มีเจ็ดหกบนแล้วงวดที่เก้าก็มีเจ็ดเก้าบน
ครับ
นะคะอ่า แล้วก็ห้าเก้าล่างในงวดที่เก้านะคะอันนี้ตามนี้เขาพันเห็นแล้วแล้วก็เขียนหกเก้าในอยู่ตัวเด่นด้วยนะ
ครับ
อยู่ในตัวเด่นด้วยแล้วก็หกหกเก้าเก้าอยู่ในตัวรองนะคะ
ครับ
เป็นตัวรองก็จริงแต่เป็นตัวรองที่มีดาวไว้เห็นไหมคะเหมือนงวดที่แล้วว่าตัวรองคือแปดเจ็ดอยู่ตรงนี้เนาะ อ่านะคะตัวรองแต่ว่าทอฝันก็จะวงกลมให้ว่าชอบตัวรองตัวไหนนะคะ
ครับผม
หนึ่งศูนย์ก็ท้าทายเหมือนกันนะหนึ่งศูนย์น่ะ
ครับผม
ก็แล้วแต่คนชอบนะขอให้รวยค่ะ
ครับ ขอให้คนโชคดี
และมีโค้งสุดท้ายเหมือนเดิมดีไหมพี่เดย์
ครับผมขอให้คนโชคดีนะครับผมขอให้ทุกคนโชคดีโชคดีโชคดีนะครับครั้งที่หนึ่งร้อยสิบสี่นะครับงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนสองพันหกสิบเจ็ดนะครับเลขเด่นนะครับก็คือแปดหกแปดเก้า
อ่า
เจ็ดหกเจ็ดเก้า ห้าหกห้าเก้า หกเก้านะครับเลขรองนะครับคือหนึ่งหกหนึ่งเก้า หกศูนย์เก้าศูนย์ หกหกเก้าเก้าหนึ่งศูนย์แล้วก็เลขกันหนึ่งแปดนะครับงวดนี้ไม่เยอะนะครับผม
ใช่หกหกเก้าเก้าแล้วก็หนึ่งศูนย์ ใช่ เราจะมีโค้งสุดท้ายตัดไหม
ครับมีครับมีครับ
มีนะโอเคเดี๋ยวจะมีเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวแจ้งกันนะคะ
อ่า เดี๋ยวบอกแจ้งที่หน้าเพจนะครับ
ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยค่ะ
ครับผม